ไปแล้วบ่ ไปแล้วเด้อ แม่ค้าปิ้งไก่นาป่งจ้า ขาย มาร้านนี้แซ่บๆ เนาะ เจ้าเอาหยังใส่ หัวใจบ่ หัวใจใส่เนาะ ปิ้งไก่ก็แซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บ
ขอบใจหลายๆ โอกาสหน้าเชิญใหม่เด้
อันชื่อร้านจั่งใดเนาะ
อันนี้ร้านแม่จอน ปิ้งไก่นาป่งแม่จอนเจ้า สายสวยกับสามแยกเด้
โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้อง ปิ้งไก่เพิ่นแซ่บๆ
กำลังปิ้งออกมา
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่นาป่ง อันนี้ปิ้งเท่าใดเนาะ ปิ้งจักเท่าใดเนาะ
อันนี้ 75,000
75,000 กีบพี่น้อง ถ้าไผแวะมา อันนี้ปิ้งไก่นาป่งทาง สปป. ลาวเนาะ เมืองคงเนาะพี่น้อง เบิ่ง
สาละวัน
แขวงสาละวัน ทางใต้ของประเทศลาวเนาะ เบิ่งแม่ค้าเด้อ อันนี้
ซี้นหลอด
ซี้นหลอด ถ้าไผแวะมากะมาได้เด้อ ร้านแม่จอนค่ะ เบิ่งนี่ละ เบิ่งแม่ค้าเนาะ ส้มตำไก่ย่าง ใส่หัวใจทุกอย่าง โอเค
ไป